น้องๆ มีเชื้อสายจีนกันบ้างไหมคะ
มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
เกี่ยวกับที่บ้านน้องๆ มีการทำกิจกรรมหรือว่าฉลองเทศกาลของจีนบ้างไหมคะ
มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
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 แล้วหลังจากที่น้องๆ ได้ดูกิจกรรมที่เราจัดหรือว่าอ่านเนื้อหาที่เราจัดทำขึ้นมาเนี่ยน้องๆ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็นอกจากจะได้ความรู้ทางด้านการปฏิบัติจากที่บ้านมาแล้ว ก็ยังได้ความรู้ทางด้านการบรรยายมาจากพี่ๆ และก็โปสเตอร์ด้วยค่ะ
ก็ได้เรียนรู้จากโปสเตอร์ค่ะ แล้วก็ได้แบบเรียนรู้วิธีการของแบบเพื่อนๆในการแบบว่าเอ่อไหว้เจ้าค่ะ
ก็ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมที่แบบเคยได้ยินชื่อแต่แบบบางทีไม่เข้าใจจริงๆ ก็ได้เข้าใจ
ได้รู้ว่าเพื่อนๆที่บ้านเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปกติที่บ้านแบบมีเชื้อสายจีนไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าพอแบบมีกิจกรรมแบบที่บ้านมีทำแบบนี้ไหมคะแบบว่าไหว้พระจันทร์ตรุษจีนอะไรอย่างนี้ไหมคะ แล้วเหมือนกับว่าพอได้ทำเนี่ยรู้เหมือนกับว่าพวกความหมายของแบบแต่ละเทศกาลไหมหรือว่ารู้ไหมว่าทำเพื่ออะไร แล้วเหมือนกับว่าพอได้ทำพวกเนี้ยค่ะ พอได้อ่านมันพวกเราก็จะมีให้เป็นนิทรรศการให้ดูทั้งความรู้แล้วก็ขนมเนี่ยรู้ดูแลวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดูแล้วก็จากตอนแรกที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจแล้วค่ะว่ามันความหมายของแต่ละอันคืออะไร
ขอบคุณมากค่ะ กิจกรรมวันนี้ชอบขนมอะไรที่สุดคะ
หนูชอบบะจ่างค่ะ
ชอบขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ
อ่ามีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงชอบแต่ละอันที่เราได้ตอบไป
อันนี้ปกติแบบแม่ซื้อมาให้กินอยู่แล้ว ก็เลยชอบแต่ว่าแบบอันนี้ก็คือได้รู้แบบที่มาด้วยว่ามาจากไหน
แล้วขนมไหว้พระจันทร์นะคะ
เพราะอะไรคะก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ที่มาแต่ว่าพอได้มาอ่านก็ได้รู้เออความเป็นมา
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ในเทศกาลต่างๆเนี่ยชอบเทศกาลไหนที่สุดคะ
เทศกาลกินเจค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ มีเหตุผลหรือเปล่า
มีค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ปกติก็มีเชื้อสายจีนก็เขาก็จะกินเจอยู่ โดยเฉพาะย่าค่ะเขาจะทำอาหารเจตลอด แบบเวลามีเทศกาลเขาจะทำไปแจกเพื่อน แจกแบบพวกแบบผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
ก็หลังจากที่ได้อ่านไวนิลก็ได้รู้ว่าอะไรที่กินได้หรือกินไม่ได้บ้างในเทศกาลนี้ แล้วก็จะได้ไปช่วยทำอาหารให้พ่อแม่ได้ด้วยช่วยหาวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในกิจกรรมนี้ชอบเทศกาลอะไรที่สุดคะ
เออเทศกาลตรุษจีนค่ะ
มีเชื้อสายจีนไหมคะ ปกติ
ปกติไม่มีค่ะ
อ่าแล้วเหมือนพอได้ทำได้ดูของกิจกรรมเราทั้งนิทรรศตัวนิทรรศการที่เป็นความรู้แล้วก็เรื่องขนมเนี่ยค่ะ ดูแล้วได้อะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามีอะไรตรงไหนไหมคะ
รู้สึกว่าได้เห็นวัฒนธรรมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ เพราะว่าแบบเราเป็นแบบเออคนไทยด้วยอย่างนี้แบบว่าไม่มีเชื้อจีนเราได้เห็นอะไรมากขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ น้องน้องมีเชื้อสายจีนกันไหมคะ
มีค่ะ
แล้วที่บ้านมีการทำกิจกรรมหรือว่าร่วมกิจกรรมในเทศกาลที่เกี่ยวกับคนจีนไหมคะ
มีค่ะ ก็ช่วงตรุษจีนก็ที่บ้านก็จะจัดไหว้เจ้าอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็แบบไปช่วยแม่จัดของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ดูกิจกรรมที่เราจัดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ได้รู้ความหมายของขนมต่างๆ มากขึ้นแบบเมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องที่บ้านมีเชื้อสายจีนไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วจากกิจกรรมที่พี่ๆจัดน้องๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินขนมไหว้พระจันทร์ก็ได้รู้ที่มาของขนมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ